สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันก็ไปในเสาร์ของมื้อวันที่ สามสิบ ค่ะ เดือนมกราคมค่ะปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดผ้าพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากแม่ตีค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางข้ามโขงนะคะพี่น้องคะเอาแนวทางของแม่ตีค่ะงวดที่ผ่านมานี่ค่ะเขาทั้งบนทั้งล่างค่ะพี่น้องคะเขามาทั้งบนทั้งล่างสามเก้าเก้าสามนะคะแล้วก็สามสี่สี่สามในตารางกับเขาสามเก้าค่ะพี่น้องคะ เอาพี่น้องเช้านี้นะคะแม่ตีมีแนวทางมาฝากแล้วเด้อพี่น้องเด้อสำหรับข้ามโขงค่ะพี่น้องคะแนวทางของแม่ตีในคลิปนี้ค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะแม่ตี
สู้สู้สู้กันไหมล่ะพี่น้อง เอฟ ซี
ค่ะแม่ตีคะ
เลขเป็นหยังก็บ่ไปหน้ามาหลังสามเก้าน่ะ
<laughs>
ตีก็ว่ามันออกมันเป็นเลขตัวเก่าเนาะแม่ตีก็บ่ได้จับให้เนาะจ้าเนาะ
ค่ะ
ก็มาถือสี่สามสามสี่อยู่ล่ะจ้า
ค่ะแม่ตี
ไหนๆก็พ่อสุบินก็ถือคือเก่าล่ะทั้งบนทั้งล่างคือเก่าหั่นล่ะ
เอ อ ค่ะ
อยู่เลขแปดคู่แปดหางไปนะ
ค่ะ
แปดคู่แปดหางก็เก้าสามแล้วดิแอด
อืมในตารางแม่ตีก็มีเนาะค่ะสามเก้าเก้าสามนี่
จ้าก็มีเก้าสามแต่ว่าตัว ตัวจับคู่แม่ตีเนี่ยมันก็มันสิมีจังซี่แหม
ค่ะ
มันสิมีเก้าสามสองหก เก้าสามทั้งเทิงสองหกทั้งใต้อันใจตีเก้าได้เนี่ย
ค่ะ
มันนี่สามเจ็ดอยู่ทั้งเทิงสี่แปดอยู่ทั้งใต้ มาในบามันออกมันออกมาดิบัดมันก็ออกเก้าสามมันก็ออกสี่สามสี่แหม่สามสี่สี่แหม่
อืมค่ะแม่ตี
ไหนๆก็พ่อสุบินก็ถือคือเก่าละทั้งบนทั้งล่าง
เอ้ยเนาะ ป้าดแล้วถึกเลี่ยน
เก่งเก่งค่ะพ่อสุบิน
เลี่ยนกันมา ทุกงวดเลยตัวนี้แม่ตีคะ
จ้าแต่นี่แม่ตีก็บ่ได้จับให้นี่บ่ได้จับให้ตัวตรงๆเลยมีสามหางสี่หางนี่อยู่ในเลข
อืม
แปดคู่นี่แหละแล้วจัดไว้แล้วดิแอด
จัดไปแล้วตีคะ
จ้าบ่พ่อสุบินแล้วจัดไว้แล้วสนุกจ้า
โอ้ค่ะค่ะแม่ตีคะ
แล้วลงทุนไปห้าร้อยบาทแล้วนี่
อืมค่ะ
เราสอนให้ฟังแล้วบ่เล่นหลายเล่นตัวละ สามบาทสี่บาทห้าบาทเป็นสี่แม่
โอ้ค่ะ แต่ว่าก็ได้
แม่ตีว่าจับให้แล้วไปจับเอาแล้วเอาตัวตรงๆเนาะเก้าสามสามเก้าในตารางก็มีแม่ตีบาทเป็นเลขตัวเก้าแม่ตีก็เลยบ่ได้จับให้แล้วจ้า
อืม ค่ะแม่ตีคะ
เอาเอาเอาเลี้ยงแล้วเนาะจ้าเนาะ
ได้เลยค่ะแม่ตีคะ
วิ่ง เด่นสองร่องเจ็ดแล้วจ้า
ค่ะ
เลขวิ่งเลขแล่น
ค่ะ
ปันนี้ก็เลขตารางก็เก้าสองสาม
ค่ะ
สามหกเจ็ด
เก้าสองสามสามหกเจ็ดค่ะ
จ้าเลขตารางเลขวิ่งเลขเลขตารางกับเลขวิ่งเลขนี่แหละอยู่ในตารางนี่แหละผิดเพียงแต่ว่าแม่ตีจับคู่ให้บ่ถูกเลยจ้า
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่า งวดที่ผ่านมานั่นจับมาแต่เวียนสี่ทิศพุ่นเด้ธรรมดาเนี่ยสี่สามบ่มีดินมาอยู่แปดหางพุ่นเลยจ้า
ค่ะ
เอาบัดนี้ สองหก
สองหกค่ะ
เก้าสอง
เก้าสองค่ะ
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดค่ะ
หกเจ็ด
หกเจ็ดค่ะ
เก้าหก
เก้าหกค่ะ
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าค่ะ
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าค่ะ
เก้าห้า
เก้าห้าค่ะ
สี่ห้า
สี่ห้าค่ะ
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่งค่ะ
ศูนย์หก
ศูนย์หกค่ะ
หกแปด
หกแปดค่ะ
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์ค่ะ
เลขเลขตามโตก็มีอยู่สี่หางละจ้าพี่น้อง เอฟ ซี
ค่ะ
หกสองหก
หกสองหกค่ะ
ห้าสี่หนึ่ง
ห้าสี่หนึ่งค่ะ
ห้าศูนย์หก
ห้าศูนย์หกค่ะ
เก้าสี่หก
เก้าสี่หกค่ะ
จ้าตัวนี้เป็นเลขความฝันเด้อเก้าสี่หกนี่เด้อ
อืม ค่ะแม่ตรี
บัดนี้ก็เอาฝันไว้นะมันฝันนี่บัดนี้
ค่ะ
ฝันแท้แน่นอนฝัน คักแน่มือมือขึ้นนี่
ค่ะ
สี่หก
สี่หกค่ะ
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่ค่ะ
จ้าเอาวงกลมบัดนี้
ค่ะ
วงกลมสี่หก
สี่หกค่ะ
สี่หกวงกลมสองหกวงกลม
ค่ะ สองหกวงกลมค่ะ
เก้าสองวงกลม
เก้าสองวงกลมค่ะ
เก้าเจ็ดวงกลม
เก้าเจ็ดวงกลมค่ะ
เจ็ดวงกลม
หกเจ็ดวงกลมค่ะ
เก้าหกวงกลม
เก้าหกวงกลมค่ะ
ศูนย์เก้าวงกลม
ศูนย์เก้าวงกลมค่ะ
ศูนย์หกวงกลม
ศูนย์หกวงกลมค่ะ
วันนี้แม่ตีลาบแล้ววันนี้ถึงวันที่ผ่านมานะแม่ตีก็ให้เก้าหนึ่งมันก็
<laughs>
<laughs> เอาแทนกันให้เลยบัดนี้
ค่ะ
จังสี่หนึ่งก็มาให้สี่ศูนย์เอาแทนกันเลยบัดพี่น้อง เอฟ ซี แต่แม่ตีบ่ได้แทนอยู่นี่ก็มีมีหนึ่งหกเนาะจ้ะเนาะ
ค่ะ
เลข ที่เลขติดศูนย์ละจ้ะ
อืมค่ะ
บัดนี้ส่วนที่ฝันแม่ตีฝันวางสิเด้อฝันว่าไปกับผัว
ค่ะ ค่ะ
ฝันไปไปกับผัวโอ้ยไปกินข้าวอิ่มข้าวเต็มเลยพี่น้อง เอฟ ซี ตีซอยแม่ตีแน่ ไปกับผัวแล้วบัดนี้ไปแล้วจักไปอีหยังไปเตลิดเตเลยแม่ตีปวดเหี่ยวเจ็บเหี่ยวใส่บอลก็ยังว่าจะว่าได้หัวกวนกันอยู่นี่
โอ้โห
บัดนี้กินข้าวอิ่มข้าวมันสิเป็นหยังแม่ตีก็เลยตีใส่ว่าเก้าสี่หกละจ้านี่แหละเป็นความฝันนี่นี่จ้า
อืมค่ะแม่ตรี
เก้าสี่หกความฝันเนี่ยก็สี่หกกับความฝันบัดนี้แต่ว่าส่วนส่วนเจ็ดสี่แม่ตีตีขึ้นตีลงไว้ละจ้าพี่น้อง เอฟ ซี
อ๋อ
มันก็อยู่ในแปดคู่แปดหางละเลขเจ็ดสี่น่ะจ้าอันละก็เลยไปกับผัวยามใดนี่บ่เป็นสี่ห้าก็เป็นสี่หกกันนะแอด
ค่ะ อืมค่ะแม่ตรีคะ
ตั้งแต่สมัยตั้งแต่ข้าวสมัยพ่อห้ามาทายหมดแล้วว่าอย่าบอกนะว่าฝันว่าไปกับผัวเหี่ยวใส่บอลน่ะได้ใส่ย่ายไม่ตีตลอดอยู่นะ
ค่ะ
แล้วสิเว้ากับนี่ตลอดจ้าพี่น้อง เอฟ ซี
ค่ะ
บ้านนี้มื้อนี้ดิบัดมื้อนี้นกมาฮ้องบอก
อืม
สี่ห้าสี่สี่ห้าสี่ว่าซั่น
ค่ะ
จังว่าแม่ตีมันเป็นเลขที่ที่บ่อยากออกมานำกันดอกเนาะแม่ตีสิไปซื้อไว้อยู่แต่ว่ามันก็มาเข้าเลขคำนวณแม่ตีคือเก่า
สี่ห้าสี่ ค่ะโอ้แต่ว่าอันข้ามโขง
นกน่ะบ่เคยมาฮ้องจักเที่ย
ข้ามโขงมันออกดีอยู่ดิแม่ตีสี่ห้าสี่นี่สี่ห้านี่ไหม
จ้า
ค่ะ
สี่ห้าสี่สี่ห้าสี่อยู่จั่งซี้ล่ะเอานกเป็นหยังคือปากเป็นแม่ตีว่าน่ะบ่เคยเป็นจักเที่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
นี่ล่ะบัดนี้ก็มักกะจัดคัดกะผ่านล่ะพี่น้อง เอฟ ซี บัดนี้วงกลมบ่ได้วงกลมดิน้องคือวงละบ่
ค่ะ วงวงแล้วค่ะแต่ว่าบ่ทันได้ใส่ดาวค่ะ
โอ้บ่ก็ได้ติดดาวจ้าจ้าสี่คู่สี่หางเนาะ
แม่นค่ะ จ้า
บัดนี้ส่วนมากนี่พี่น้อง เอฟ ซี เนี่ยห้างเทียว่าแม่ตีสิวงให้คือบ่วงน้องวดนี้นางเทียแบบว่าแม่ตีบ่วงให้ก็บ่ซื้อแล้วพี่น้อง เอฟ ซี ว่า
<laughs> ค่ะ
มันมันก็มันก็ตัวเด่นคือกันท่อกันคือกันล่ะจ้าพี่น้อง เอฟ ซี วงบ่วงมันก็คุณค่าท่อกันล่ะจ้าแต่ว่าแม่ตีก็เฮ็ดให้ในสูตรเนี่ยก็วงไปตามมักชอบของแม่ตีมักส่วนตัวของแม่ตีเนาะจ้าเนาะ
ค่ะ
ก็อย่าไปเสียคำแม่ตีคักหลายๆฮะทั้งเที่ยมันก็บ่ถูกตัววงเห็นบ่งวดที่ผ่านมาน่ะแม่ตีก็มาให้ศูนย์สามโคโลมันเพิ่นมาออกทางหน้าเนาะจ้าเนาะ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งศูนย์สามแม่แอด
ค่ะ
ว่ามันสิมาออกคักๆมันมาออกอยู่ทางอุบลบ่เนาะจ้าเนาะ
ค่ะแม่ตี
ผู้ใดก็อยู่ทางอุบลนี่ก็สิได้กันอยู่ดอกติหนึ่งศูนย์สามเนี่ยเขาเจ้าเล่นเลขตัวหน้าแม่จ้า
อืม
ศูนย์สามมันก็มาอยู่แต่ว่ามันมาออกตัวหน้าเนาะจ้าเนาะ
แม่นค่ะแม่ตีคะ
บัดนี้เอาบัดนี้บัดนี้ดอกจันละแอดดอกจัน
จ้า
สองหกดอกจัน
สองหกดอกจันค่ะ
เก้าสองดอกจัน
เก้าสองดอกจันค่ะ
เก้าเจ็ดดอกจัน
เก้าเจ็ดดอกจันค่ะ
หกเจ็ดดอกจัน
หกเจ็ดดอกจันค่ะ
งบหน่อยทุนหน่อยจ้าพี่น้อง เอฟ ซี มีบาทหนึ่งสองบาทก็ซื้อถิ่มไว้อย่าไปถิ่มมันไปกลับน้ำแน่ล่ะ ซื้อเลขถือแล้วจับคู่ได้อย่าให้มันได้คาดหวังไปจ้าให้มันได้ทุนคืนตัว
ค่ะ ค่ะ
มักกะจัดจัดกะพายมันแค่แนวทางเนาะจ้าเนาะงบหน่อยทุนหน่อยพระเอกนางเอกให้สองคู่สองหางละจ้าอยู่ทั้งหน้าละพี่น้อง เอฟ ซี สองหกดอกจันห้าดาว เก้าสองดอกจันห้าดาว ตัวเดียวโคโลกับนางเอกกับสองหกละจ้าพี่น้อง เอฟ ซี
ค่ะแม่ตี
อยู่ในตารางแล้วมีตัวใดแน่จ้ากันกันห้าพี่น้อง เอฟ ซี บ่มักให้แม่ตีจับให้นะพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งในตารางนะจ้า มันสิขาดตัวใดนั่นน่ะในตารางแม่ตีบ่ได้จับให้จ้า ถ้าแม่ตีจับบ่ถึงอยู่ในตารางเข้ามาก็ถือว่าดวงของแม่ตีเนาะจ้าเนาะ
ค่ะ ค่ะ
จังสามสองก็บ่ได้จับให้ศูนย์เจ็ดก็ตรงกันก็บ่ได้จับให้เพราะว่ามันไปเฮ็ดไปเฮ็ดตามสูตรละจ้าจังสองเจ็ดจังสี่ก็ก็บ่ได้จับให้ละจ้า จังสามหกจังสี่ก็บ่ได้จับให้
ค่ะ
มันก็คันสิจับไปหลายมันก็หลายคู่หลายหางกันบ่ล่ะพี่น้อง เอฟ ซี แต่นี่ก็โอ้ยเลขแม่ตีหลุดไปสามงวดลุยหน้าลุยหลังแม่ตีก็คิดนะพี่น้อง เอฟ ซี อยู่ แต่ว่าก็มีผู้ถือหลาย ดอกจ้าเพราะว่าแม่ตีปล่อยเลขไปวันที่ยี่สิบสี่เนาะจ้าเนาะมื้อวันเสาร์เนาะ
ค่ะ
ผู้ลางคนก็หลงเอาไปเอาเพียดบ้านไปซื้อ เอารัฐบาลไทยไปซื้อแม่แอด
ค่ะ
เอาเอารัฐบาลไทยไปซื้อเลขลาวถือเซยทั้งสามตัวทั้งสองตัวแม่แอด
อืม ค่ะแม่ตีคะ
นั่นล่ะนี่เด้ แม่ตีปล่อยไปวันเสาร์เนาะปล่อยไปวันที่ยี่สิบสี่แต่ว่าแต่ปล่อยให้แอดน่ะวันที่ยี่สิบเนาะจ้าเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แม่แม่ตีก็มาลงทางไลน์นะวันที่ยี่สิบสี่แหละจ้า แต่ว่าแอดมาไล่ไปวันที่ยี่สิบเนาะจ้าเนาะ
จ้าแม่ตีคะ
บอกอันนี้เว้าถึงเรื่องเงินรัฐบาลไทยนะจ้าแต่ว่า เลขเลขลาวแล้วไปแล้วล่ะจ้า
ค่ะ
ก็ยังถือเซยอยู่โอ้ยก็ดีใจนะพี่น้อง เอฟ ซี ว่าสนุกว่า
<laughs>
เอาไทยไปซื้อลาวเอาลาวไปซื้อไทยถือกันแซวซะ
ค่ะ
ได้โตดได้โตดว่าซั่นคนว่าแอด
อืม ค่ะแม่ตี
ถือทั้งสามสองได้แอด
โอ้ค่ะ โอ้ย
ทั้งสามสองถือทั้งอันสามตัวจังซี่แหม
ค่ะ
สามเก้าสองซี่แหม
ค่ะ
ก็ดีใจนะพี่น้อง เอฟ ซี ล่ะจ้า
ค่ะ
นี่นี่ละก็ก็มีตัวนี้แหละแอดมักกะจัดกัดกะพานเนาะจ้าเนาะแม่ตีก็บ่รู้ว่ามันสิไปออกตัวใดเลขกันนะแม่ตีก็เฮ็ดไปตามสูตรละจ้า อันสูตรพระ
ค่ะ
คันสูตรพาผิดก็ผิดละบัดสูตรพาถูกก็ถูกละจ้าพี่น้อง เอฟ ซี ผิดถูกก็แม่นใส่บ่ใส่ก็อย่าว่ากันเนาะจ้าเนาะพี่น้อง เอฟ ซี
ค่ะ
โอ้ยยามเลขบ่เข้านี่แม่ตีนี่เมียม่อยๆตัวจ้าย่านพี่น้อง เอฟ ซี เสียเงินเสียคำนำยายเฒ่าแฮงว่าอยู่ไปหาตัวหมู่มันสิบาปดิว่าซั่นว่าให้ลูกสาว
ค่ะ <laughs>
<laughs> ผู้เฒ่าเนาะจ้าเนาะผู้เฒ่า
ค่ะ
แม่อายุแปดสิบเจ็ดปีพุ่นแล้วนั่นหัวขวนอยู่พุ่น
ค่ะ
ยาย <laughs> มากินข้าวกับซุปหน่อไม้ส้มว่าซั่นพี่น้อง
เออ
เอฟ ซี ยายเฒ่าเอิ้น
<laughs>
ซุปหน่อไม้ส้มว่าซั่นว่าจ้ากะกะมีกะมีเท่านี้แหละแอด
ค่ะ จ้า ขอบคุณแม่ตีค่ะ
จ้ามักกะจัดขัดกะผ่านเนาะจ้าเนาะเป็นแค่แนวทางเนาะจ้าเนาะ
ค่ะแม่ตี
จ้า
ขอบคุณแม่ตีค่ะ
ละก็มีเท่านี้ละ
จ้า
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้า
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะ พี่น้องคะแนวทางข้ามโขงนะคะ แนวทางจากแม่ตีพี่น้องคะอ่าเลขในตารางของแม่ตีค่ะเก้าสองสามนะคะเก้าสองสาม สามหกเจ็ดนะคะ วิ่งสองกับเจ็ดเน้นไปที่สองค่ะ พี่น้องคะจับคู่ค่ะสองหก เก้าสอง เก้าเจ็ด หกเจ็ด เก้าหก ศูนย์เก้าหนึ่ง เก้าสี่ห้า สี่หนึ่ง ศูนย์หก หกแปด สี่ศูนย์ หกสองหก ห้าสี่หนึ่ง ห้าศูนย์หก เก้าสี่หกนะคะ ส่วนความฝันของแม่ตีนี่สี่หกกับเจ็ดสี่นกมะห่องบอกสี่ห้าสี่นะคะพี่น้องคะบัดนี้แม่ตีแล้วเน้นสองหก เก้าสอง เก้าเจ็ด หกเจ็ด เก้าหก ศูนย์เก้า ศูนย์หก สี่หกนะคะพี่น้องคะเน้นสี่ สี่คู่ค่ะสองหก เก้าสอง เก้าเจ็ด หกเจ็ดนะคะเม็ดเดียวมื้อนี้พี่น้องงบหน่อยสองหกเด้อพี่น้องเด้อเอาพี่น้องมาเบิ่งแนวทางของแม่ตีค่ะงวดที่ผ่านมานี่ในตารางกับเขานะคะ เข่าสามเก้าเก้าสามนะคะ แล้วก็จับคู่เข่าสี่สามสามสี่แล้วก็ตัวตะเลนสามเก้านะคะ พี่น้องคะเอาแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องแคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะพี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางข้ามโขงเสาร์นี้นะคะแนวทางจากแม่ตีพี่น้องคะอย่าลืมค่ะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องค่ะสำหรับการรับชมรับฟังค่ะขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้ค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากแม่ตีค่ะสำหรับพี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องค่ะถ้าผู้อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะพี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะพี่น้องเด้อฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้พี่น้องแนวทางข้ามโขงจากแม่ตีค่ะแนวทางทั้งหมดทั้งมวลมื้อนี้มีเพียงซ้ำนี้ค่ะแอดก็สิได้ขอตัวลาพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พบกันใหม่กับแอนในคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ